หล่อจริงๆใช่ครับ
ลำนี้เนี่ยเราเอาไปแต่งอีกแนวหนึ่ง คราวนี้โชว์รูมของเราเนี่ยแต่ง MU-X มาหลากหลายแบบมากเลยนะคะแล้วก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งแนวที่ลูกค้า
ใช่ครับพี่เอ๋
request มาเลยพัด
ครับครับ
ลูกค้าพี่เอง
พี่ลูกค้าพี่เอ๋
ชื่อน้องแม็ก
น้องแม็กนะฮะ
อ่า request มาว่าอยากจะแต่งแบบแนวอเมริกา
โอ้โห ผมเห็นแล้วนะ แต่ว่าสะดุดตามากเลยคือมันดำดุอ่ะผมชอบโทนนี้มาก
ค่ะ โอ
นะฮะวัยรุ่นเมกา
้ วัยรุ่นอเมริกาแต่งแบบไม่เคยซ้ำแบบใครเนาะอันนี้ฉีกแนวนิดนึง
วัยรุ่นเมกา ครับผม นะ
แล้วก็ อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้มาเห็น
ได้มาเห็นกัน
นะคะลูกค้าที่กำลังจะดูเอ๊ะเราออก MU-X ไปเนี่ยเราอยากจะแต่งเป็นแบบไหนดูแนวทางการแต่งหน่อยครับนะนะ
ครับ
วันนี้เราพามาให้ดูที่โชว์รูมของเรานะคะพรุ่งนี้เราจะส่งมอบกัน
พรุ่งนี้พี่เอ๋ส่งมอบแล้วใช่ไหมอ๋อ
ใช่พรุ่งนี้พี่เอ๋ส่งมอบนะคะเดี๋ยวเราพามาดูกันเลยดีกว่าเนาะ
โอเค ครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว MU-X นะครับ ตัว สามจุดศูนย์ สี่คูณสี่ นะครับ ตัวขับ สี่ นั่นเองนะครับผม
ใช่ค่ะรุ่นท็อปสุดของเราเลยนะคะตัวนี้
รุ่นท็อปสุดเลยนะครับ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
ค่ะ
สีดำ เอ่อ Black อะไรนะ Black
Bavarian Mica
Bavarian Mica
ใช่แล้วสี เรียกยากนิดหนึ่ง
<laughs> ครับผมเรียกยากนิดนึง แต่สวยครับสีสวยมาก
<laughs> เราเรียกแต่สีดำ สีอะไรอีกนะคะพัด
อ่ะ
Black
Black Bavarian Mica ครับ
ถูกต้องนะคะ
ครับผม
มาค่ะอย่างนั้นเราพามาดูนะคะอันดับแรก
อ่าโอเค ตัวนี้ครับ พี่เอ๋วัยรุ่นเมกาเขาแต่งกันยังไงครับผม
นี่ล้อ fuel เลยนะคะเป็นล้อแท้นะคะล้อแท้จากอเมริกาเลยเป็นโทนดำนะคะรถคันนี้ก็คือลูกค้าตั้งใจที่จะคุมโทนดำทั้งคันเลยนะคะอ่าแม็กขอบเท่าไหร่คะพัด
Fuel Vapor อ่า ครับผม อืม รัด อ่า ตัวนี้แม็กขอบ ยี่สิบ ครับพี่เอ๋ครับ แล้วก็ยัดด้วย รัดด้วยยางนะครับ เอ่อบี
บี เอฟ
เอฟ Goodrich นะครับ ตัว All Terrain ขับได้ทุกสภาพถนน
ค่ะ ค่ะ
สายลุย สายซิ่งนะครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ครับผม
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องอิ๋มมานี่เลย
น้องเอ๋มาดูหน่อยนี่ตัวนี้มีโช
Profender นะคะ sub tank หน้าหลังค่ะ
๊ค อ๋อโห ซับแทงนะ
เห็นไหมอ่ะบางทีมันอาจจะเย็นแล้วเนอะเห็นเนาะ
เห็นค่ะ ใช
นะคะลูกค้าที่สนใจแต่งแนวแบบนี้นะคะ
่ค่ะ
ครับ
ปรึกษาเราได้
หาได้เลย
นะคะมาได้เลย
โอ้ได้ เดี๋ยวจะบอก พี่เอ๋จะบอกโปรว่าตัวนี้ใช้เงินเท่าไหร่ไม่เยอะเลยนะฮะ
ใช่ ไม่เยอะเลยเพราะว่าแต่ละโปรของเราเนี่ยเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะเราขาย
ครับ
MU-X นี่
มาพร้อม
ลูกค้า MU-X นี่แต่งเยอะมากเลยนะแต่ละคันนี่แต่งเป็นแสนนะคะ
แต่งเยอะมากครับ ไม่มีคันไหนไม่แต่งพี่เอ๋
ใช่
ครับผม
หล่อไหมอิ๋มชอบไหม
ชอบค่ะหล่อมากๆเลย
อ่า
<laughs>
นะฮะ ทั้งหน้า ทั้งหน้าและหลัง ทั้งหน้าและหลังนะครับ ก็จะ มาด้วยล้อ Fuel เลย Fuel Vapor นะครับผม
ค่ะ เอ๊ะ
อ่า
เดี๋ยวเราดูข้างหลังกันหน่อยค่ะนะคะ
พัดไปหากุญแจให้แป๊บหนึ่ง
ไปเดี๋ยวมีพาไปดูด้านหลัง
มาดูด้านหลังค่ะตัวนี้อันนี้
นี่นี่นี่
sub tank หน้าหลังนะคะตัวนี้เป็นเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเพราะว่าลูกค้าเนี่ย ศึกษามาว่าเขาต้องการที่จะได้โช้คแบบนี้นะคะ ตัวนี้
อ่าดูด้านหลังครับ ด้านหลังนี้เป็นตัวไหนครับพี่เอ๋ครับ
ซับตัวนี้ Profender sub tank
sub tank เหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ sub tank
ทั้งหน้าทั้งหลังเลย
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห sub tank นี่
งานเนียบๆเลยค่ะนะคะ Profender
ใช่ครับ คุณประโยชน์ของเขานะครับสำหรับ sub tank คือสามารถที่จะหมุนปรับระดับตัว
ปรับระดับได้
ตัวแท้งตัวนี้ได้นะครับผม
ใช่แล้ว
ใช้งานสะดวกสบายมาก ก็คือแล้วแต่การใช้งานเลย ถ้าขับในเมืองขับนิ่มๆ เราก็อาจจะแบบว่าปรับให้มันนิ่มหน่อย
ใช
นะฮะถ้าขับ
่ ค่ะ อยากจะให้ดูว่าข้างในเนี่ยค่ะ เราวางพรม หกดี เอาไว้ให้กับลูกค้าด้วยว่าข้างในเนี่ยมันสวยงามขนาดไหน อย่างนั้นเดี๋ยวพัดพาดูอิ๋มกับพัดพาดูรอบคันก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
ครับ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูรอบคันสักครู่หนึ่งนะครับ
นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นรอบคันนะคะของ MU-X โฟร์ Wheel นะคะ สามจุดศูนย์ Ultimate ซึ่งลูกค้าเนี่ย request มาเองเลยนะคะว่าต้องการล้อแบบนี้แต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ แต่งหล่อๆแบบนี้ตัวนี้พร้อมกับตั้งศูนย์แล้วเรียบร้อยนะคะตั้งศูนย์ให้แล้ว
อ่า โอ เคเลยค่ะอ่าเดี๋ยวเราดูภายในกันค่ะ
อ่ามาค่ะเปิดได้แล้ว ภายในนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะขับเคลื่อนสี่ล้ออิ๋มดูระบบเกียร์นะคะ สวยหรูงาม เท่มากๆเลย
นี่ มีไฟสร้างบรรยากาศด้วยนะคะ ตรงแผงประตู
Ambient Light
นี่อ่า
อ่า
สวยงามจริงๆค่ะนะคะ รุ่นนี้ซื้อไปไม่ผิดหวัง
ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็นี่พรม หกดี นะคะ
นี่มีโอ
ลูกค้าชอบอะไรที่แบบโทนเดียว เพราะฉะนั้นเราจัดให้ค่ะ
ครับผม ตัวนี้เป็นพรม หก ดีครับแล้วก็ weatherproof ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
น้ำหนักเบานะฮะ
อืม
กันน้ำนะคะตัวนี้อ่า
กันน้ำเข้ารูป แล้วก็คือคุมทั้งคันเลยอะ่ะ ทั้งเบาะพื้นพื้นด้านหน้าด้านกลางนะครับ คุมด้านหลังเบาะหลังคุมหมด
อันนี้คือยาวแผ่นเป็นแผ่นยาวเลย
แผ่นยาวครับ เป็นชิ้นเดียวเลยน้องหยิม
อ่ามาดูด้านหลังกันดีกว่าอิ๋ม
โอ้โห นี่การใช้งานนะครับ ถ้าด้านหลังเนี่ยไม่มีผู้โดยสารนะฮะ สามารถขนของได้เยอะมากครับ
ค่ะ อันนี้เราจริงๆแล้วมันคือมีสามแถวเนาะ
มีสามแถว
แล้วเราก็คือพับหนึ่งแถวจะได้วางโชคโชคเดิมนะคะ
ครับหนึ่งแถว
ให้กับลูกค้ากลับคืนไป
อืม
กว้างขวางค่ะ สะดวกสบาย ตรงนี้แล้วแต่ว่าลูกค้าเนี่ยจะไปหนึ่งคนก็เท่
ครับ
สี่คนก็ได้ห้าคนก็ได้
สี่คนก็ได้
ได้ถึงเจ็ดที่นั่งนะพัด
ได้ถึงเจ็ดที่นั่งเลยครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดเขาเรียกว่าโควิดมันมันเปิดให้แบบมันคลายล็อกแล้วอ่ะคลายล็อกแล้วปีใหม่มันจะต้องได้เที่ยว
ต้องมีคนเที่ยว ใช่พี่ ต้องได้เที่ยวครับ
ต้องได้เที่ยวค่ะรถรุ่นนี้
อ่า
จะไปไหนดีนะ ถ้าเราออกรถรุ่นนี้กันไปเนี่ย
โอ้โห ได้แต่เหนือจรดใต้ครับ สายลุยสายอะไรได้หมดครับ สำหรับคันนี้
ลูกค้าน่าจะไปเหนือ
ได้เหนือ
ที่ได้ข่าวมานะว่าลูกค้าบอกว่าจะเอาขึ้นเหนือเลย
ได้ข่าว อ๋อ
ขึ้นเขาเลยนะคะ
อ่า
ขึ้นเหนือเลยนะฮะ
ไปปุ๊บขึ้นเขาเย็นๆเลย
ทางโหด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 
ขึ้นเขาเรียกว่าขึ้นภู
เดี๋ยว
ขึ้นภู
จะขอเกาะล้อไปด้วยได้ไหม
อ่า
เออ
เอสซี
เออช่วงนี้กำลังหน้าแบบกำลัง
ใช่ใช่
น่าเที่ยวเลย
ครับผม
แล้ว รถออกรถพวกนี้ไปนะ มันจะดึงดูดทำให้แบบเอ้ยมีความรู้สึกว่าอยากจะหาทริป
ครับ
ไปท่องเที่ยวลูกค้าแบบ
ใช่ครับ
เตรียมรอแล้วเก้าอี้สนาม
อ่า ใช
เอากาแฟไปดริฟนั่งดริฟกัน
่
โอ้โห
ใช่ มีหมาลูกหมาลูกแมวอ่ะ
ใช
เอาขึ้นรถไปด้วยกันได้ทั้งหมดเลยนะครับสายแคมป์สายอะไรได้หมดนะฮะ
่ ใช่ อ่าปิดให้ลูกค้าดูหน่อย
นี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวระบบ อ่าตั้งความสูงได้ด้วยนะครับ แล้วก็ สามารถกดปุ่มเดียวอัตโนมัติปิดได้เลยนะครับ
อ่าสะดวกสบายนะคะ
สะดวกสบายมาก
นี่
มีกล้องหลังพร้อม
มันเท่มากๆเลยนะ รถสีดำ
ใช่ครับ
นะคะ ยิ่งแต่งยิ่งเท่
คือ แม้จะดูแลยากแต่มันแลกมาด้วยความเท่ของมันครับพี่เอ๋ครั่บ
ใช ใช่
เท่จริง
เนี่ยพามาดูเนี่ย แทบจะไม่อยากจะปล่อยรถคันนี้ออกไปเลยนะ
ๆ ครับ
อ่าอยากเก็บเอาไว้ขับเอง
อยากเก็บไว้ขับเอง <laughs> พี่เอ๋ต้องแต่งแนวนี้แล้วล่ะ
ฮะ พี่กลัว
<laughs> นะฮะ Fuel Vapor
พี่กลัวลุยไม่พออ่ะ <laughs> ช่วงนี้เพราะว่าวันก่อนอ่ะ
อ่า แล้วก็
เราแต่งแบบแนวที่อุ๋มอิ๋มปล่อยรถไปใช่ไหมคะ ก็คือแนวออกสไตล์เท่ๆหล่อๆหน่อย
ครับ เท่ๆหน่อย
เท่ๆหล่อๆก็คือแรปหลังคาเปลี่ยนล้อเป็นเลนโซ่นะคะ
แรปหลังคา ฮะ
แต่ตัวนี้เนี่ยก็อีกสไตล์หนึ่ง
อ่า
ที่จะว่ากันไปแล้วนี่คือคันแรกของโชว์รูมเลยที่เราแต่งเป็นสไตล์นี้นะคะ
คันแรกเลยครับพี่ จริงๆมีก่อนหน้านี้ลูกค้าถามแต่ว่าก็ เหมือน สองจิตสองใจไม่ไม่แต่ง
สองจิตสองใจ อ่าก็
แต่ว่าผมว่าคนนี้คิดถูกนะ
อ่า เพราะว่าดูแล้วเนี่ยดูดิ มันดูแบบ
อ่า
บึกบึนมากเลยอ่ะอิ๋ม
บึกบึน
อิ๋มพามาดูใกล้ๆเนี่ย ล้อ ล้อแท้เนาะ
บึกบึนแข็งแรง
ฟูเอล นะคะ เงางาม
อืม
นี่ ได้ยินเสียงไหม
แข็งแรงค่ะ
อ่า แข็งแรง
อืม
นี้การันตีเลยสไตล์อเมริกัน
ค่ะมัน ไฟอเมริกันดอกยางอย่างสวยเลยนะคะ
อ่าแล้วก็
แล้วก็จัดทรงมาแล้วเรียบร้อย
จัดทรงแล้วด้วย
ค่ะ
ครับผม
นะคะ พรุ่งนี้เราจะปล่อยรถคันนี้ให้กับคุณแม็ก
ครับ ครับ
นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจเรามีโปรโมชั่นเกี่ยวกับอ่าโปรโมชั่นของ
พิเศษ
MU-X ของเรา
จัดเต็มอย่างนี้เลยแต่งแบบนี้เลยครับพี่เอ๋ครับ
จัดเต็มแบบนี้ใช่ค่ะของเราเนี่ยรถของในโชว์รูมเราก็มีเลนโซ่นะ เราใช้โปรโมชั่นเดียวกัน
อ่าใช่ครับ
อ่าตัวนี้ตัวนี้ไม่ธรรมดานะคะใช้โปรโมชั่นเดียวกันกับในโชว์รูมเลยนะคะขับเคลื่อนสี่ล้อ
ตัวนี้ไม่ธรรมดา ครับผม ขับเคลื่อนสี่ล้อ
ของเราใช้เงินดาวน์ออกรถอยู่ที่เท่าไหร่คะ
หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อยบาทครับ
โอ้โห
โอ้โห
แต่งเป็นแสน
ได้คันท็อปนะครับ
นะคะ
แล้วก็แต่งเป็นแสน่นะฮะ
แล้วใช แล้วก็มีชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะเพิ่มสมรรถนะให้กับ
ครับผม
ลูกค้าที่จะเอารถไปลุย
ลุย
นะคะ ช่วงปีใหม่ต้องรีบจองกันแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเกิดว่ารถขาดหรืออะไรยังไงเนาะ
ใช่ครับ เดี๋ยวรถไม่พอ
รถไม่พอเพราะว่าช่วงนี้เดือนนี้เดือนสิบเอ็ดแล้ว
ครับผม หน้าขาย
เดือนหน้ามอเตอร์เอ็กโป
ครับ
นะคะ ไม่ต้องรอนะคะเพราะว่าเงื่อนไขเดียวกันกับมอเตอร์เอ็กโปอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวถ้าจองในช่วงของมอเตอร์เอ็กโปแล้ว
ครับ ครับ
กว่ารถจะได้
ครับพี่เอกครับ
เดี๋ยวไม่ทันเที่ยวปีใหม่นะคะ ยังไงวันนี้นะคะเราก็นำโปรโมชั่นดีๆนะคะ
ดีดี
แล้วก็แนวทางการแต่งรถ
พาลูก อ่าพาเพื่อนๆมาชมสายสไตล์อีกสไตล์หนึ่งนะครับวัยรุ่นอเมริกันตรงนี้นะครับดำดุดำเข้ม
ให้กับลูกค้า ใช่ ใช่แล้วนะคะ
อ่า สวยมากเลย
สวยมากๆเลย แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจยังไงดี
ครับผมติดต่อผ่านเพจนะครับอีซูซุสยามซิตี้สาขาเกษตรนวมินทร์ได้เลยครับแล้วก็หรืออ่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด หก สอง แปด แปดแปดแปดนะครับ
แปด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 เบอร์นู้นเลยนะคะเบอร์นู้น่เลยนะคะ
อาศูนย์สองเจ็ดหก สอง แปด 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 ครับมีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำอยู่ทุกเวลาครับตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ค่ะแล้วก็
วันนี้ก็
เย็นแล้ว
เย็นแล้วเย็นย่ำ
เราจะขอตัวกลับบ้าน แล้วก็เดี๋ยวเอารถคันนี้ไปเก็บ
อ่าพักผ่อนกัน ครับผม
นะคะรอพรุ่งนี้
โอเคก็ขอบคุณแฟนเพจทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ให้วันนี้เข้ามาดูแล้วเนี่ยอ่ามีตะกุกตะกักบ้านนิดนึงเนาะ
ออกรถกัน <laughs>
<laughs> นิดหน่อยเดี๋ยวไลฟ์หน้าจะเป็นอะไรครับติดตามกันได้อีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่แล้วค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย
โอเค ขอบคุณมากเลยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ